รัฐบาลขอเชิญร่วมงานเฉลิมเกียรติพระบารมี 100 ปี พระอัฐมรามาธิบดินทราชา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ 100 ปี 20 กันยายน 2568 ณ วัดสุทัศน์เทพวราราม นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ถ่ายทอดพระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจ การแสดงเฉลิมพระเกียรติ การสาธิตมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม การออกร้านค้าจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ นิทรรศการสวนแสงอันเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา กิจกรรมไนท์มิวเซียม พิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จพระสังฆราช แพติสสะเทวมหาเถระ กิจกรรมนพปูชนี การประกวดโต๊ะหมู่บูชา หมู่ 9 และมีการประดับไฟโดยรอบบริเวณวัดสุทัศน์เทพวราราม รัฐบาลจึงขอเชิญชวนประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อเรียนรู้พระราชประวัติ และพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ และรับชมการแสดงวัฒนธรรมที่หลากหลายภายในงาน